สวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมา มื้อนี้พาพี่น้องมาหาอยากหากินตามประสา วิถีชาวบ้าน มายามบ่วงครับพี่น้อง มื้อนี้มายามบ่วงแต่เช้า มาเบิ่งชมบรรยากาศโดยรอบบรรยากาศโดยรวม พุ่น กล้าถืกปุ๋ยกำลังงามอีเล่ขึ้นมามาแต่เช้าครับพี่น้องมาแต่เช้า แสงทองส่องฟ้ายามมื้อเช้า มันอยากส่อง จ้าไปหน่อยเริ่มสิแสบตาแล้วบ่มัน บ่แม่นแต่เช้าอีหลีคันเช้าอีหลีมันสิงาม นี่มันอยากสวยจักหน่อยแล้วไปเบิ่งบ่วงกันเลยครับ หางบ่วงไว้ สิบหลังว่านสิบเอ็ดหลัง สิเป็นจั่งใดสิหมานบ่น้อ เบิ่งกันเลยครับ หากินตามประถา ตามประสาวิถีชาวบ้าน หาอยู่หากินบางมื้อก็ไปเก็บเห็ดล่ะครับ บางมื้อก็ไปเก็บเห็ด บางมื้อก็มาหางบ่วง บางมื้อก็ไป หากุ้งหาปลาก็แล้วแต่ล่ะครับ เราเห็นแล้วบ่วง นี่ลักกี้ดี โอ้หลังนี้บ่ หลังนี้บ่มีหยัง ไปเบิ่งหลังใหม่ หลังนี้ก็บ่มีหยัง ไปเบิ่งหลังใหม่อีกอยู่นี่สองหลัง หญ้าก็รกรกพี่น้อง ตัดแล้วทีหนึ่งรกขึ้นอีกแล้วสิได้ตัดอีกอยู่ หลังนี้ก็บ่มีหยัง เรื่องนี้ก็บ่มีหยังหมานบ่น้อพี่น้อง เงียบแท้เนาะ จักหลังแล้ว หนึ่งสองสามสี่ มีหยังที่สี่ สี่แล้ว ห้า คือเงียบแท้เนาะพี่น้องเอ้ย ห้าแล้วก็ หก หก ในป่าเขาเด้พี่น้องมันบ่มีน้ำไร่นี่มันบ่มีน้ำมันเป็นนาโนนๆบ่มีน้ำลงมาเลย ลงลุยเลย เท่าใดล่ะห้าหกบ่ว่าหั่น อันนี้ อันนี้เจ็ด เจ็ดก็บ่มีหยังเอ้า เจ็ดแล้ว แปด แปดแต่บ่ทันมีหยัง เก้า เก้าก็บ่มีหยัง บ่หมานแล้ววะนี่ สิบ สิบก็บ่มีหยังเห็นแต่บ่วงร่องคองอยู่ สิบเอ็ด โอ้ครบแล้ว สิบเอ็ดหลังครบแล้วบ่ถืกหยัง บ่ได้หนูจักโตบ่หมานเลยพี่น้องมื้อนี้ อีห้อยมันออกมาอยู่เด้ อีห้อยมันออกมาอยู่ห้อยมันกัดต้นเขาอยู่ เอ๊ะมันออกฟองใดมันคือบ่ ถืกบ่วง ให้นี่มัน บ่มีน้ำหนูเลยลงลุย กัดต้นเขามุนเอเล่เลยเบิ่งเขาเขียวเบิดแล้วให้นี่ยังเหลืองๆอยู่ บ่มีน้ำ เอาบ่หมานพี่น้องมื้อนี้บ่หมาน มื้อนี้บ่หมานเลย บ่เป็นหยัง มื้อรุ่นแก้มือใหม่ มื้อนี้บ่หมาน เอ้า ยามบ่วงแล้ว กลับบ้านตัวบัดนี้บ่หมาน บ่หมานก็กลับบ้านตัว เอา สำหรับคลิปนี้ เอาเท่านี้ ก่อนพี่น้อง บ่หมานมื้อนี้หากินบ่หมานหาหางบ่วงบ่หมาน กลับบ้านแล้ว มื้อรุ่นค่อยแก้มือใหม่ สำหรับมื้อนี้เอาเท่านี้ก่อน คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคน สวัสดีครับ